ตัวไปโดน มาเอาละครับผู้ตัดสินเป่าไปแล้วก็เป็น หน้าที่ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจะสังหารจุดโทษให้แมนยูครับ โรนัลโดยิงลูกนี้นี่เรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ตอนนี้ก็กำลังไล่หลังนิโคล่าสเนลกามาด้วยนะครับในเริ่ม
Just uh, to the right side of Pjanic, who comes in and uh, smartly gets it across to Alex Sandro. Matuidi inviting for Douglas Costa. Surely this time. three nil Juventus. Cristiano Ronaldo's first of this season. Opening.